สวัสดีครับ อันนี้ก็วันนี้ รถกรมป่าไม้นะครับ สีนี้ชัดเลย เป็น Toyota นะครับ Mighty X ตอนเดียว ก็อยากสูงเป็นออฟโรดนะครับ ก็จัดให้ครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นกระทะ 5 รูนะครับ นะก็กระทะ 5 รู คือหมายความว่าดุม 5 รูกระทะ 6 รูนะครับนะก็แปลงอะแดปเตอร์นะครับ ก็ใส่ 5 ออก 6 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตอนจบกันว่าหล่อแค่ไหนนะครับ ก็เปลี่ยนปีกเปลี่ยนโช้คนะครับ ชุดนี้ต้องมีปีกมีโช้คช่วย นะก็ถึงจะขึ้นมาถึง 4 นิ้วนะครับ แล้วก็แดดแหนบช่วย นะครับ นะจังหวัดปราจีนบุรีทะเบียนสวยครับ 2662นะสวยงามเลยนะครับ เอาไว้ลุยเข้าไร่เข้าสวนนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนจบนะครับ ว่าหล่อเหลาเอาการแค่ไหน นะครับ ขอบคุณมากครับผม